On this path we chose, it was so clear, but now that we're both here, the tears on my cheeks are now appearing so suddenly.
カ ウスWhat the hell did you just say?
The reason
カウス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 
somehow retracing the journey.
One piece カウスラッシュ。
ใครที่กำลังมองหาพื้นที่ในการซื้อขายแลกเปลี่ยน ไอ ดี เกม One Piece Bounty Rush มาที่นี่เลยครับผม กลุ่มแอดเอกใจเกเรนะผมมีสมาชิกถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น คนนะฮะ ต้องการซื้อขาย ไอ ดี หรือ ไอ ดี ดองเพชรนะผมไม่ว่าจะเป็นระบบ iOS หรือ Android สามารถติดต่อไปที่แอดมินเอกพัฒน์จูจิตได้เลย รับรองปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลิงก์อยู่ใต้ description นะฮะ ของแท้ต้องแอดเอกใจเกเรเท่านั้น เอาแล้วครับผมมาอยู่ตัวละครจาบ้ากันบ้างนะผมกับตัวละครสายหมัดอันดับหนึ่งนะ meta ปัจจุบันนะผมแต่ว่าผมเลเวลแค่ แปดสิบ กว่าเองนะผมยังไม่ร้อยนะฮะเพราะฉะนั้นเงื่อนไขในการเล่นก็อาจจะลำบากนิดนึงนะผมเพราะ cooldown skill เนี่ยอาจจะมาไม่ทันได้นะผมมันจะมีคนมาหาเราแล้วไง ถ้าเรามีเกาะเราก็ใส่ได้หมดบอกเลยเออขอเต็มชุดหนึ่งดอกนะผมโดนชนีเหล็กสิบนิ้วเข้าไปนะผมแล้วก็ดอทออกมาก่อนฮะแล้วก็ขออุ้ยมันเกาะแตกเกาะแตกก็เตะไปก่อนเท้าวายุนะผมแต่มันไม่โดน Shanks ว่ะมันไปโดนโรเจอร์แทนนะผมชิบหายแล้วโดนลุมแบบนี้ไม่ดีแน่ skill หมดแล้วซวยแล้วแหละโอ้โหโดนทุบไปหนึ่งทีฮะยังไม่แตกครับผมแต่ว่า Shanks ใกล้ตายโอเคสวยครับผมเราต้องหนีออกมาก่อนนะผมโอ้ cooldown หมดเกลี้ยงเลยนะผมคือเราอาจจะต้องเล่นแนวแบบแถวสองหน่อยนะฮะสำหรับตัวละครจาบ้านะผมถ้าเกิดว่าไม่ใช่เจอกับน้องงูหรือว่าตัวละครอื่นๆนะผมถ้าเกิดว่ามีจังหวะหรือมี skill ค่อยเข้าทำนะผมตัวละครนี้ skill แรงมากๆเลยนะผมมาแล้วผมโรเจอร์ดัชนีเหล็กแต่มัน dodge อะไรได้วันนี้เฮ้ยขอ เท้าวายุไม่ทันนะผมโดนขัดได้ก่อนนะแต่ Shanks ใกล้แตกใกล้แตกก็ อะไรกันเนี่ยเยอะแยะไปหมดนะผมแบบนี้ไม่ไหวละมันมันเยอะเกินไปต้องหนีนะฮะจังหวะนี้จังหวะนี้ขอหนีออกมาก่อนแล้วกันชิบหายแล้วอย่าเพิ่งใจเย็น Shanks หนีครับผมตีธรรมดาตีธรรมดาเพื่อในการเคลื่อนที่ครับผมเออออกมาได้อยู่ครับผมเกือบไปแล้วนะผมเมื่อกี้อยู่กลางดงเท้าเลยนะผมสามตัวไม่ไหวนะฮะเดี๋ยวรอ skill แป๊บหนึ่งครับผมเราต้องมีเกาะแล้วค่อยเข้าทำนะผมเฮ้ยเนื้อเนื้อเนื้อโอ้โหเราติดตัดเลือดดีเอาเนื้อไม่ได้หลบออกมาก่อนแล้วก็เตะเท้าวายุลูปัสโฟไปโอ้โหทีเดียวหายไปเลยผมสำหรับนิกะนะฮะโหต่อให้เป็นสายโล่ยังแตกได้เลยนะผมแต่ว่าเราติดบูทด้วยฮะมันก็เลยแรงหน่อยนะผมดึงเลยให้เพื่อนดึงเลยฮะแต่ว่ามีจาบ้ามาโดนใส่ดานชนีแต่ว่าโอ้โหมันเตะโดนหลายฮิตตัวแตกไปเลยนะผมโอ้โหไม่เป็นไรผมเดี๋ยวเอากลับมาแก้มือใหม่แล้วกันนะผมโอเคเรายังธงนำอยู่นะผมไปครับผมไปช่วยเพื่อนฮะมีคนมาเป็น Shanks Shanks ตัวนี้ได้ครับผมรอเข้าไปใกล้ๆก่อนฮะน่าจะดึงเสร็จก่อนนะผมเราน่าจะขัดไม่ได้ไม่เป็นไรดึงเสร็จก็แตกสิครับผมโอ้โหยังไม่แตกนะผมกันตายยังเด้งอยู่อีกเหรอได้เลยเพื่อนขอดัชนีเหล็กสักครั้งแล้วโอ้โหไม่โดนบ้าเฮ้ยไม่เป็นไรครับผมเก็บงานด้วยการตีธรรมดาเอาแล้วกันนะผมแล้วก็ดึงธงไปเลยฮะโอ้โหบอกเลยว่าเวลแปดสิบยังเตะแตกได้หมดเลยนะผมตัวละครมัน damage ค่อนข้างเวอร์นะผมจริงๆแล้วเนี่ย damage ปกติต่อฮิตมันไม่ได้เยอะหรอกครับผมแต่ว่า มันโดนหลายฮิตเท่านั้นเองนะผมสำหรับ skill ตัวละครตัวนี้นะผมมันเลยทำให้ damage เนี่ยมันล้นมากๆเลยนะผมเนี่ยโรเจอร์โรเจอร์ไม่มี skill ก็เสร็จผมแล้วผมลูปัสโฟยัดเข้าไปเต็มๆผมโรเจอร์ก็เอาไม่อยู่นะผม damage แรงมากๆของของตัวละครตัวนี้นะผมเนื่องจากว่า stat defense เนี่ยมันเป็น double scaling นั่นเองนะผมนอกจากจะเพิ่มความถึกให้กับตัวเองแล้วนะผมมันยังเพิ่มความแรงให้กับ skill ด้วยนะผม skill ของตัวละครตัวนี้ผมจะนับจาก defense อย่างเดียวเลยผมแล้วตัวละครตัวนี้สามารถเก็บ stack defense ได้ด้วยขอลูปัสโฟสักทีเถอะเมื่อกี้เราพลาดมาแล้วรอบนึงไงขอเตะเสยคางสักหน่อยแล้วกันนะผมดึงธงทันไหมฮะน่าจะจบไปเป็นที่เรียบร้อยผมสำหรับเกมแรกนะผมบอกเลยว่า damage มันสุดจริงๆนะฮะ
僕の名はヤマト。一緒に戦わせてほしい。攻撃開始。
โอเคครับผมมาอยู่เกมที่สองกันบ้างนะผมกับด่านเดดโรซ่าคอลอสเซียมนั่นเองนะผมโอ้โหรุจิมาแบบนี้มันโดดใส่แน่เลยอ๋อไม่เข้านะผมมันเข้าตรงกลางนะหรือว่าจะโดดมาดักหน้านะผมขอสักทีได้ไหมไปไหนขอเตะลูปัสฟอร์ไปก่อนนะผมไม่โดนอะไรวะน่ะไม่เป็นไรเราล็อกเป้ารุจิแล้วฮะขยับปุ๊บตายปั๊บขยับขยับแล้วก็แตกสิครับผมเรียบร้อยทีเดียวพอครับผมดัชนีเหล็กสิบนิ้วนะผมแล้วเราสามารถเก็บ stack จากการโจมตีศัตรูได้ด้วยนะผมเมื่อกี้คือโดนไปชุดหนึ่งเต็มๆสิบนิ้วเลยนะผมแปลว่าเราน่าจะได้ defense def นะผมหรือว่า buff def เนี่ยสามสิบเปอร์เซ็นต์ไปแล้วนะผมโอ้โหเกือบเต็มแล้วนะผมมันเต็มห้าสิบนะฮะ damage น่าจะแรงจัดๆขอเตะทีนึงลูปัสโฟแตกโอ้โหแตกสองสยองขวัญว่ะทั้งน้องงูทั้ง Shanks คือเกิดใหม่เลยนะผมโอเคโคบี้โคบี้เหรอตีธรรมดาก็ได้นะผมแต่ damage การโจมตีปกติธรรมดาของตัวละครตัวนี้นะผมยังวัดจาก scale ของ damage attack อยู่นะฮะแปลว่าถ้าเกิดเราใส่ attack มาให้กับตัวละครตัวนี้ผมจะไปเพิ่ม damage ของการโจมตีปกติธรรมดาอย่างเดียวเท่านั้นนะผม skill จะไม่เกี่ยวนะผมนี่ไงดัชนีเหล็กไปก่อนแต่มัน dodge ได้ไงชิปหายแล้วน่าจะต้องรอให้เขาดึงไปก่อนนะผมแล้วค่อยเตะลูปัสฟอร์ยัดหน้าเอานะผมลุกขึ้นมาก็เตะลูปัสฟอร์เอาหายนะผมเรียบร้อยฮะคือถ้าเกิดว่าเราไปเตะตอนที่เขาจับธงเนี่ยอาจจะไม่แตะได้เพราะเขาลด damage เยอะมากๆนะผมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเยอะไปเยอะไปขอนวดสักทีเถอะต้องหนีออกมาก่อนฮะ skill เราหมดแล้วนะผมความแรงคือตอนนี้เหรียญผมเน้นเป็น def หนักมากกว่านะผมเพราะฉะนั้นจะเน้น damage จาก skill เท่านั้นเลยนะผม attack เนี่ยผมใส่มานิดเดียวนะผมก็อาจจะตีธรรมดาไม่ค่อยเข้านะฮะโอเคเราต้องใช้ประโยชน์จาก double scaling ให้ถูกต้องนะผมเพราะตัวละครตัวนี้มันเน้น defense เอาเจอน้องงูเป็นเหยื่อไงพอน้องงูเป็นเหยื่อแบบนี้แต่ว่าหินมันขึ้นมากันเราอาจจะโดดติดหินได้นะผมรอหินหายก่อนนะฮะใจเย็นนี่กะเอางั้นเลยเหรอโอ้โหวิ่งใส่เลยเตะลูปัดไม่น่าเลยไม่น่าเสีย skill อย่างนี้เลยนะผมผมพลาดเองนะไม่เป็นไรเดี๋ยวหายเจอกันหายแล้วเอ้ยมันเอาเนื้อไอ้บ้านี่มันเอาเนื้อกันเราหนีฮะไปเล่นกับน้องงูดีกว่าดัชนีเหล็กมันรู้ได้ยังไงว่าผมโดดใส่มีตาหลังหรือยังไงฮะน้องโอ้โหไอ้บ้าเอ้ยหนีก่อนนะ skill หมดเกลี้ยงเลยน้องดันหลบได้ด้วยนะผมอุตส่าห์ติด boost นะทั้งทีนะผมโดนทีเดียวน่าจะแตกอยู่นะผมไม่เป็นไรรอ cooldown แป๊บหนึ่งฮะต้องใจเย็นๆนะผมเล่นตัวละครเอาเคาน์เตอร์พลาดแบบนี้ขอแบบเน้นๆเลยเว้ยเออสักทีเถอะวะมันดิ้นเยอะเกินไปแล้วไอ้ตัวนี้นะผมรุจิเหรอรุจงรุจิคือมาได้หมดอ่ะเออดัชนีเหล็กสิบสิบนิ้วไปเลยละกันนะผมเอาเปลี่ยนร่างทันชิบหายละเปลี่ยนร่างอย่างนี้เราไม่น่าไหวป่าวะแต่ว่าเลือดเขา low น่าจะได้อยู่เดี๋ยวรอเตะรอเตะลูบัตฟอลโอ้โห มันมีแคคเกอร์มาบังนะผมถ้าไม่มีแคคเกอร์มาบังเนี่ยไม่น่านะผมรุจิไม่น่ารอดแต่มันไปนู่นแล้วไงเดี๋ยวใจเย็นก่อนรุจิออกไปก่อนฮะเรามีเกาะเราน่าจะพอไหวนะผมแต่ว่ารุจิก็สามารถทำลายเกาะเราได้เร็วมากๆเหมือนกันนะผมบูโน่ดึงธงเสร็จแกตายเถอะนิ้วสั่งตายแต่มัน dodge ได้อีกแล้วว่ะอะไรกันวะเนี่ยเอ้ยเอ้ยปามาโอเคได้อยู่ครับผมดึงธงไปเลยแล้วกันนะผมเราจะมีเกาะแบบเต็ม max อยู่นะฮะแต่ว่าเพื่อนครับผมธงแรกเราโดนรุจิหลอยธงไปแล้วว่ะชิบหายแล้วโอเคยังได้ธงนำอยู่นะผมเลยแค่สิบวิเราดึงกลับมาได้ไหมธงกลางก็ได้เดี๋ยวผมเตะลูบัสฟอร์ไปช่วยเตะไปก่อนแล้วกันสักทีมันต้องมีคนแตกกับบูโน่ดึงเลยฮะไม่เป็นไรเราทำหน้าที่สายวิ่งแทนแล้วกันเออดึงไปแล้วผมเออเรามีเกาะอยู่แล้วไงกัน damage ได้นะผมก็จะไปที่เราสำหรับเกมที่สองนะผมทำหน้าที่แทนสายวิ่งซะเลย
そろそろ取りに来い。
โอเคผมมาอยู่กับเกมสุดท้ายกันบ้างนะผมกับด่าน Water Seven นั่นเองนะผมเดี๋ยวผมก็จะไปรอตรงบันไดแล้วกันนะฮะแล้วก็รอซ้อนแล้วกันเราจะไม่บวกไปแถวหน้านะผมเพราะงั้นเดี๋ยวเกาะอาจจะหายฟรีๆได้นะผมก็ดึงธงสองไปก่อนนะฮะแล้วก็รอให้เอสเเนี่ยมาชาร์จธงนะผมส่วนเราเนี่ยไปรอซับสายวิ่งตรงกลางนะครับผมน่าจะมีคนดึงไปแล้วก็คือโรเจอร์ไม่เป็นไรฮะผมให้เขาดึงไปก่อนเลยฮะเพราะว่า damage เขาแบบทะลุทะลวงมากๆเลยนะผมเราก็ต้องเล่นอย่างระมัดระวังนะผมอย่าง Shanks อย่างเงี้ยถ้ามี skill สองเนี่ยเขาว่าจะใช้ในการตัดเกาะเรานะผมถ้าเกิดว่าเราโดนตัดเกาะเนี่ยอาจจะลำบากได้แต่ว่าไอ้นี่มันวิ่งหน้าตั้งมาเลยฮันแน่จะไปไหนครับนั่นหลบโอ้โหเกาะแตกว่ะไม่เป็นไรเกาะแตกแต่ว่ายังได้อยู่ไม่โดน damage ก็น่าจะเรียบร้อยเออสวยครับผมโอ้โห กะจะเติมเกาะสักหน่อยนะผมแต่มันโดนแตกไปก่อนนะผมโดนน้องงูเก็บไปนะฮะธงนี้น่าจะได้แล้วผมโอ้โหเคลียร์หมดเลยเหรอรุจิน้องงูมาขอเลยขอดัชนีเหล็กสักหน่อยแล้วกันเออมันต้องโดนมาแหละแต่ทำไมมันไม่เข้าเลยวะน่ะอะไรครับเนี่ย stat เราจะไม่มากพอเหรอไม่เป็นไรผมเล่นเองรุจิผมเล่นเองนายดึงไปเลยฮะเดี๋ยวเรากันให้ครับผมเราจะพยายามขัดให้หมดทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ไงเราลูปัสฟอลยัดหน้าไปให้ผมแตกไปแล้วเกาะเราก็จะหายอีกแล้วเนี่ยแต่ว่านิกาเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะตัวใครตัวมันผมขอรอ cooldown ก่อนแล้วกันนะโอเคเขาเคาน์เตอร์ไปแล้วนะผมแต่ว่านะครับผมเดี๋ยวเราดูข้างหลังด้วยนะผมเผื่อรุจิมันแอบย่องเบามานะผมอันนี้อันตรายจัดๆขอสักทีเถอะเอออย่างน้อยๆก็ได้ stack defense ละกันนะฮะโอเคหนีมากันครับผมมีเกาะเกาะเราจะหมดแล้วโอ้โหแล้วรุจิใส่เราก่อนเลยโอ้โหไม่โดนเฉยมันหลบหลังกำแพงโอ้โหไอ้บ้าเอ้ยติด boost ด้วยให้มันดึงไปก่อนแล้วกันนะฮะเราน่าจะไม่ไหวแล้วเนี่ย dodge ไหม dodge สิเพื่อน dodge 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 ขู่แล้วเนี่ยขู่ขู่แล้วเนี่ยเรามาขู่เต็มที่แล้วแล้วก็ไปแล้วผมขู่แค่นั้นแหละเอ้ยแล้วนี่กามาบุกเลยเหรอชิบหายแล้วกระทืบด้วยโอ้โหเต็มชุดเต็มสูบคันกันทันไหมเพื่อนกันทันไหมขอดัชนีเลยสักทีนึงเออหายเรียบร้อยผมล้างกระดานแล้วเหลือนิกะนิกะรอรอจังหวะรอจังหวะมันเคาน์เตอร์มันเคาน์เตอร์เพื่อนมันเคาน์เตอร์เสร็จแล้วยังไงเราโอ้โหยังไม่ตายอีกเลยนิดเดียวนะผมแต่เกาะมาแบบนี้ก็น่าจะไหวชิวขออีกสักทีแต่มีคนวิ่งหน้าตั้งมาเลยว่ะโอ้โหโรเจอร์มาแบบนี้จะกันยังไงครับพี่เกาะหมดแล้วอะดิเราโดนสายฟ้าช็อตอีกนะผมไม่เป็นไรฮะ รอ cooldown แป๊บหนึ่งนะผมหวังว่านิกะหรือว่าโรเจอร์จะไม่สนใจเรานะโอเคได้อยู่ฮะแล้วก็ขอเกาอีกสักหน่อยโอ้โหตีไม่เข้าเลยนะผมเราไม่ได้ใส่ attack มานะผมเราใส่มันน้อยเกินไปนะผม damage ก็อาจจะไม่พอต้องใช้ skill เอาเอาไม่ต่างคนต่างไม่โดนขอเตะลูปัสฟอร์ไปเลยแล้วกันได้เกาะคืนมานะผมแต่ว่าอาจจะไม่มากพอขอรีเลื่อนนิดนึงนะฮะดึงธงคืนก่อนครับดึงธงโอ้โหเกาะเรามีอยู่น่าจะได้อยู่นะผมแต่ว่า Shanks ตัวนั้นนะผมมันมาเล่นเราแน่ฮะคือน้องงูกันไม่อยู่แล้วน้องงูบินไปแล้วไงฮะเราไม่พร้อมมากๆเลยผมสภาพนี้ cooldown ไม่มีสัก skill ครับผมขอหลบมาก่อนนะเผื่อมันคามุนะผมเราจะได้หลบได้นะผมโอเคได้อยู่ฮะเอาธงไปเลยเพื่อนเอาธงไปเลยเอ้ยโอ้โหมี item รับเงีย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 บได้เลยฮะเดี๋ยวเก็บ item แล้วก็หันไปกระโดดเตะปากเรียบร้อยเอาคามุอะไรนะเมื่อกี้ฟังไม่ทันจบเลยตัวแตกซะแล้วเหรอเพื่อนดึงไปก่อนเลยแล้วกันนะผมทันแหละผมว่าทันน่าจะทันอยู่ทันอีกนิดเดียวเออโอ้โหพอดีเป๊ะเลยนะผมเกือบไม่ทันนะผมก็จบไปที่เราผมสำหรับเกมสุดท้ายนะผมก็ฝากกดไลค์กันนิดนึงนะผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับเจอกัน จง subscribe